จะหาอะไรจากชีวิตเนาะแค่ใช้ชีวิตให้สุขพอเพียงจะเรียบ
เจอ ไอ้ ลูกน้องครูเตือครับ เป็น FC ทีมงานศิวกรแก้วจิต หูจักตานายห้วยลาดศิวะศรีแก้วบ่าวน้องวัชรกรสร้อยจิตนะครับ อู้ ได้ผลดีทีวะ ปะทุ นะ อู้เต็มเลยอ่ะ อู้เป็นยังไงสูตรพี่มิกเป็นไงสูตรพี่
ยอดเลย
เอ้ยพี่ดูจากตานายมา
เด็กเขาเองครับ
ไหนบอกทนายมาหน่อยสิ
อู้ พี่ดูจากสูตรตานายมาแล้วเนี่ย เต็มครับจวดจวดพี่น้อง โอ
นั่นวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
้ย
เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
มาเรื่อยๆอ่ะ
อีกตัวมาแล้วมาแล้ว
อู้สุดยอดอ่ะเนี่ยเราไม่ต้องจับเองเมื่อกี้เห็นไหมพี่
ดูเดินเข้าเต็มเลย
ครับ
เห็นพวกเราวิ่งจับกันพี่ก็งงอ่ะ
ดู นู่นเดินเข้าเต็มเลย
ไม่ความสนุกครับ
สนุกสนาน
ครับ
ดู
ที่ว่า
เราชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะ
ครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแม็กครับ
แม็ก
ครับ
นี่ครับน้องแม็กครับ FC ครับ FC ทีมงานศิวกรแก้วจิตครับผม
ครับผ ม ครับ
รู้จักไผเดียวตานายห้วยลาด
ครับ
ศิวะศรีแก้ว
ครับ
อุทยานบ้านสวน
ครับ
บ่าวน้องก็รู้จัก
บาบ
บ่าวลี่หูจักวะ
รู้จักแน่นอน
<laughs> นี่ครับนี่ครับเอาแม่งกับน้องคนรอบสองเลยนี่เนาะนี่เนาะ
นั่นเลยครับ
แม่งรอบสองสุดยอดครับ รอบแรกกันเพิ่นไล่จับกันก็ยังได้หลายอยู่ผมว่าเอ๊ะ
ก็คือว่าเด็กน้อยเด็กน้อย
ผมเห็นตานายนะตานายเพิ่นเฮ็ดสูตรนี่นะ ผมก็เลยลองเบิ่งอุ๊ยนี่
โอ้
ครับ
ถ้าสูตรนายนี่ทำตั้งนานแล้ว
ถ้าสูตรตานายได้กินดนแล้วเนาะ
นั่นแหละ
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้วิ่งมาแล้วนะ
แต่เมื่อกี้เสียงมันดับไปใช่ไหมมิก
ใช่
ครับครับ
ถ้าเสียงอยู่ต่อเรื่อยๆนะ
นี่เสียงเบาจังมิก อ๋อเมื่อกี้น้อง้มิกเห็นว่าเราคุยกันอยู่ก็เลยปรับเสียงลงแม่มาน้องมิก
โอ ครับผม
อ๋อดีมากดีมาก
มาดู
จวดจวดครับนี่ครับ
เรื่อยๆเลย
นี่ครับเปิด YouTube อ๋อ <laughs> จวดเนี่ย โอ้บรรยากาศไหมสุดยอด เราเอาอุ้ยเสียดายเราไม่ได้เอาอะไรมาใส่เนาะแม็กเนาะ
ครับครับผม
ถ้าเรามีอะไรมาใส่เนี่ยไปคั่วอีกรอบเลยนะเนี่ย
ได้อีกครับ โอ้โห
เอาอะไรใส่ไปดีวะโอ้
เดี๋ยวมาอีกรอบมาอีกรอบ
ฮะเดี๋ยวมาอีกรอบเหรอเต็มเลยนะเนี่ยมาอีกรอบเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ล้นกระมังเลย
โอ้ ล้นกระมังเลยโอ้สุดยอดเลยครับ โอ้
นั่น
ป้าไปหาอะไรมาใส่ไป
นั่นนั่น
เราค่อยไปทอดกิน
มาแล้วมาแล้วมันโดดมาแล้วนี่นะ
โอ้รอดตายแล้วครับมันนี่ยุงขึ้น
โอ้นั่นนั่น ครับ
โอ้มันวิ่งเข้าหาไฟเนาะ
ครับ สูตรนายนี่ได้ผลเลยนะเนี่ย
ได้ผลได้ผลเห็นตานายเอาลงพี่เห็นแกฝังไว้อย่างเงี้ย
ครับ
มันโอเคอ่ะพี่ก็เลยลองเอาทำบ้างอะไรเงี้ย
เรา
ใช้ได้ว่ะ
ก็โอเคนะ
ใช้ได้นู่นน่ะมันลงในถังเลยอ่ะดูดิ ดูดิ
ได้แล้ว นี่เลยนะวิ่ง
มันวิ่งชนไฟเนาะ
ครับ ตัวนี้มาก็วิ่งมาเหมือนไม่รู้ทิศทางฟังเสียงเอาอย่างเดียว
เต็มเลยครับ ครับ
แล้วมันชอบเล่นไฟ
ครับ
อืม นี่เดินลงแล้ว
มันก็เลยลงตามนี่ไป
ถือว่าได้ผลเนาะน้องมิกเนาะ
ได้ผลครับ
พี่ลี่เอามือเลยนะขุดเมื่อกี้ ไม่มีจอบตอนที่ไอ้แม็กเอาจอบมาแล้ว
ครับ
อาจารย์เอาคืนไปอ่ะโอ้โห พี่เห็นเด็กมันวิ่งจับพี่เอามือขุดเลยตรงนั้นเพราะว่ามัน
ความสนุกของเด็ก
ขุดง่ายอ่ะ
เด็กอยากจับเนาะ
เด็กมันอยากจับอยากวิ่งอ่ะ
เลยแบบว่า ครับ โอ้แต่สุดเบาลีก็ สุดยอดเลย
ได้ผลครับได้ผล
<laughs> ได้ผลเนาะ
ได้มาจากใครครับ
ได้มาเห็นตานายทำ
<laughs>
เห็นตานายทำพี่เห็นตานายทำ
แล้วเลยเอามา
ได้ผลจริงว่ะมันลงเยอะเลยอ่ะดูดิ
ครับ
โอ้ FC ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ มาเรื่อยๆเลยมันมาตามเสียงมันหันเสียงมันดับไป
มาหลาย
คือน้องมิกบ่ได้มาเบิ่งเสียง YouTube มันดับไป ตอนนี้มาหลายเลย โอ้ พี่ว่าถ้าเอาไปข้างๆตรงไอ้ที่เรานั่งก็จะเยอะนะมิกนะ
ใช่ มาเปิดมา
ทุ่งนาข้างๆเนาะ
เปิดตรงไหนมาทุกที่
เดี๋ยววันหลังเราค่อยทำเนาะน้องมิกเนาะ
วันหลังลองดิ
เดี๋ยวพี่จัดเต็นท์ให้น้องมิกอันนึงเลยเห็นน้องมิกมักครับผมมักแบบ นอนหน้าอย่างเงี้ยแนวนี้นะผมก็สิได้มีหมูมีน้องอยู่น้ำนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเขากลับไปบุญก่อนเนาะน้องมิกเนาะไปหาอะไรมาใส่ดีกว่าให้แม็กเอาอะไรมาใส่ดีกว่าจะได้ทอดกินเนาะแม็กเนาะ
ครับผม
อุ้ยมันบินลงเรื่อยๆดูดิ โอ้จวดจวดจวดครับผม
เดี๋ยวก็จัดไป
โอ้ยเจอ FC น้ำครับผมนี่อ่ะจวดจวดพี่น้อง ไปครับ ขึ้นเศร้าแล้วครับไปเบิ้ง อีซ่อนเลยกันเอ้าน้องเก็บมาก่อน เอ๊ะ
นี่แหละครับ
โอ้เมื่อคืนเนี้ย
ครับ
โอ้วางลงที่แม็กหนักไหมวางโอ้ นี่คือเราเอามานี่ ก๊อกที่3แล้วนะ
ครับ
โอ้ถังที่3เราอู้ได้เยอะนะแม็กเนาะ
ครับ ครับ
เมื่อคืนแม็กก็ทอดอร่อยมากเลย
ครับ
เหลือไหมเมื่อคืน
ไม่มีเหลือ
<laughs> ไม่ได้แบ่งไว้สักครึ่งหนึ่งเลยตอนที่แม็กทอดนะ
โอ้แบ่งไว้ครับครับ
ฮะใช่ไหม โอ้ไหนไหนอู้ อู้แม่ อู้ อู้น้องแม็กไอ้จับขึ้นแม็กเมื่อกี้นี่ ไหน โอ้โห ไปน้องแม็กมานี่ครับน้องแม็กครับ FC ศิวกรแก้วจิตครับ รู้จักทุกคนเลย ตาหน้าศิวะเบาน้องบรรยารู้จักหมด ส่วนนี่ เบ็ดพี่เมื่อคืนเอาขึ้นแล้ว
เอาขึ้นแล้วมันไม่มีเลยครับ
ไม่โดน ไม่มีนะ
ครับ
โอ้ไหนปลาควาตัวเดียวครับปลาควาอำพาเมื่อคืนพอดีกี ถ้าไม่มีปลาช่อนก็อยู่ไม่ได้ครับนี่เวทีประลอง เหลือตะกรวย3หน่วย อยู่ให้รอดครับผม โอ้ยสิไปหาเบาน้องอีก โอ้สุดยอดครับ ขอบคุณมากๆครับกับคลิปนี้ครับวันนี้ตะเว้นก็ขึ้น ไล่แล้วคุณ โอ้ยแจ้งมันตื่นสวย เบื้องเต้นมั้งครับ เบื้องเต้นไหมครับ กางเต็นท์อยู่อันบ้านต้นไม้มา นี่ครับ เตะบ้าน กางเต็นท์นอน อาจารย์กำลังผสมน้ำมักชีวภาพเป็นหดต้นไม้ บรรยากาศทุ่งเช้าตอนเช้าทุ่งนาครับ เอาครับแค่นี้ก่อนครับเพื่อนพ้องน้องพี่เขา เจอกันคลิปใหม่ครับ